สีอัน ลุงนุ่นเอาให้ล่ะพี่น้อง มันน่าสิพออยู่เด้เนาะน้องไอ้ โอ้ ในห้องก็ทาแล้วแล้วจ้ะ หกจักหน่อย ทาสีในห้อง
เลยมาจัดห้องให้สีแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ห้องผู้บ่าว
ห้องผู้บ่าวสิหก ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะ ออกจ้ะใส่อันไปตู้ไทยใส่ลงไปแล้วพี่น้องแซ่บแล้วแม่น้องไอ้ซิมแล้วกินอูหวกน้ำกันจ้ะ
อูฮวกใส่อั่น
อูหวก ปลา
ใบกะเพรา
น้อย ดีจ้าแม่น้องไอจ้า วันนี้แม่น้องไอสิมาทาสี บ้านให้น้องไอเด้อพี่น้อง กับน้องไอ
สวัสดีครับน้องไอครับ
<laughs> น้องไอสิทาสีบ้านจ้ะ ทาสีห้อง สีอัน ลุงนุ่นเอาให้ล่ะพี่น้อง มันน่าสิพออยู่เด้เนาะน้องไอ
พ่อครับ
โอ้ พออยู่ทาแล้วก็เป็นสีเดียวกันกันกับปูนเถอะเนาะพี่น้อง ทาแล้วก็ สีเดียวกันน้องไอเพิ่นว่าเพิ่นมักอยู่เพิ่นนะ มักก็ตามใจผู้อยู่ล่ะเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งผู้ใดเฮ็ดซอย เพิ่นว่าสิพออยู่เพิ่นนะพี่น้อง ผสมกัน ผู้สร้างใหญ่เฮ็ดซอย <laughs> ผู้เฮ็ดซอยพี่น้อง มันก็ทาซอยกันหมด ซุคนล่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องไอก็สิทาซอยอีกคือเก่าแม่น้องไอเป็นผู้แต้มเก็บสีจ้ะ สีนั่นสีนี่อันอันทางนั้นทางนี้ไปเทใส่กันก็สิพออยู่ติพี่น้องบัดนี้ ตอนแรกว่าสิบ่พอ ถ้าไปถ้ามาสิพออยู่นี่คือ ในห้องก็ทาแล้วแล้วจ้ะ หกจักหน่อย ทาสีในห้อง ตู้เพิ่นขนของออกไว้ข้างนอกจ้ะ เอาสีเดียวกันสีเดียวกันกับภายนอกภายในเอานำกันล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีมีสีเดียวกันก็เอานำกันนี่ล่ะ น้องไอ้ว่าเอาสีนี้ล่ะแม่พุ่นนะ สีนี้ก็สีนี้ตัวมันมีมันมีเท่านี้เนาะพี่น้อง พี่น้อง สร้างจำเป็น <laughs> พากันเล่นเล่นสีเปื้อนเบิดแม่น้องไอ้ก็เปื้อนน้ำโตน้ำ เสื้อเบิดจ้ะ แต่แม่น้องไอ้ก็เคยทายเด้ อันนั้น เปื้อนหมดละ สร้างไงพาสอนหลาน น้องไอ้เป็นผู้แต้มเป็นผู้เก็บสีให้ น้องไอ้เป็นผู้เฮ็ดข้างบน พอเสียงเป็นผู้เฮ็ดข้างล่าง ทำแต่ว่าหางเปื้อนหมดแล้ว ในที่สุดก็พออยู่พี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยเทถังนั้นถังนี้ใส่กัน ได้แล้วอยู่จ้ะ สร้างจำเป็น เปื้อนแน่ก็เอาละพี่น้อง <laughs> เก็บถังนั้นถังนี้ใส่กันก็พอพอดีเนี่ย เลอะเทอะแน่ก็เอาละเนาะน้องไอ้ อ่าเจ้าของท่าเองก็อยู่เองแค่ พี่น้องสีก็ทาแล้วแล้วบัดนี้ แม่น้องไอ้สิมา เฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องกินจ้ะ อืมได้กุ้งมา มาคั่วกุ้งแล้วก็สิมาอูฮวกจ้ะ
หมอกโอปลา
แม่ก็เข้ามาเบิ่งแม่น้องไผ่ก็มา
จ้า
<laughs> มาเบิ่ง
แม่น้องไฟได้ต้มผักแป้นมา
ว่า มาเบิ่งอันอันห้องน้องไอ้เพิ่นนะทาสีเป็นจั่งใด
สวัสดีจ้าแม่น้อง
แม่น้องไผ่เป็นจั่งใดสี
มาเบิ่งห้อง
<laughs> เหลือเหลือสีกันเปื้อน
เลยมาจัดห้องให้สีแล้ว
<laughs> เหลือ
ห้องผู้บ่าว
ห้องผู้บ่าวสีหก อันเหลือสีกันเปื้อนพะนะสิทาสีกันเปื้อนอีกขึ้นเด้มีถังหนึ่ง
เอาถ้าเฮ็ดหยังอันนี้มันก็เกือบแล้วเด้นี่
มันก็งามแล้วติ <laughs> มัน
ล้างได้ ถ้ามันเปื้อนเปื้อน
ว่าเพิ่นสิใส่ข้างล่างแหมใส่ตีนข้างล่างมันแหมมันมีอีกสีหนึ่ง แต่ว่า มื้อนี้มัน
ห้องผู้บ่าวเด้อพี่น้อง
<laughs> อยู่ส่ำใดก็อยู่ไปละเอ้าอัน เศษเล็กเศษน้อยเก็บลุงรุ่นเอาให้พี่น้อง
หมากอันนี้กรอบกรอบเด้
เหล็กก็ขอนำเขา
หมากอันนี้กรอบ
นี่ก็ขอน้ำเขา
อินทผลัมจ้ะ <laughs> สีก็ขอนำเหล็กก็ขอนำ <laughs> อันผสมผสานกันเลยพ่อพี่น้อง
อุ่นหินกัน
อืม นี่อินทผลัมเฮาจะมาตะส่วนอันนี้แกงอัน
ใส่
แกงหวายจ้ะแกงหวายน้องไส้แล้วเอามาให้แกงใส่อันหน่อไม้จ้ะ
เอาไปเอาไป
อืม
ออมไว้
แม่นอ้อมหวายเดี๋ยวแม่นไอ้สิอูอันอูหวกใส่อันนั้นกำลังขัวกุ้งอยู่จ้ะ
กุ้งเฮ็ดจั่งใดคะกุ้ง
กุ้งขัวอยู่นี่ ว่าซื้อพี่ซื้อน้องกินอยู่
ว่าปล่อยเด้
ขัวแล้วสิเฮ็ดจั่งใดสิป่นตัวคือเนาะ
บ่ได้เอาตัวปลาน้อยออกมานำ
ว่ากินเลย
เอามาให้อยู่ตัวหน่วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ว่าน้องไอ้สิอูหวก ไปนำปลาแดกจังน้อยจ้ะ เอาบักหอยมาให้อีปออยู่ <laughs> อีปอว่าอันเดี๋ยวไปจี้ใส่อันเล็บสักพะนะพี่น้อง
จัง
ชูรสจ้ะ ปลาจักน้อย สิเค็ม จะสิใส่ผักอีตูไทย ผักอีตูไทยบ่มีหลายยอดเด้พี่น้อง เป็นหลักของลุงรุ่นมากทางใดซ้ำนี่ก็หอมเด้เนาะ หอม
หอมใส่ใบสองใบนี่ก็หอมแล้ว
หน่อยๆก็หอมจ้ะ แม่นผักอีตูไทยนี่มันดับข้าว ดับกลิ่นข้าวได้
จางได้จำบ่ใส่เกียรติ กุ้งแม่
สิป่นอยู่ เลยบ่ทันใส่เกียร์
กุ้งสิป่นบ่ใส่หยังเพราะว่าสิป่น พี่น้องอูฮวกอูปลาลูกคอกจ้ะใส่อันผักอีตูไทยใส่ลงไปแล้วพี่น้องแซ่บแล้วแม่น้องไอ้ซิมแล้ว โอ้ยหอมห่วยห่วยหอมผักอีตูไทยจ้ะ
คือไม่เห็นต้นมันอีตู้ไทย
ให้แม่น้องไผ่ป่นกุ้ง
ป่นกุ้งจ้ะ
เอาอีตู้ไทยต้นน้องพอต้นมันคือไม่เห็น
เอาติอีพ่อปลูกไปใส่อีกเนาะ <laughs> เอาเห็นต้น
เห็นอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเฮาติโอ้ต้นนั่นน่ะโอ้เดี๋ยว
ตอนนั้น
เอาพี่น้องบัดนี้ มากินอูหวกนำกันจ้ะ
อูหวกใส่อั่น
อูหวก ปลา
ใบกะเพรา
น้อย ไปอันอีตุไทย
โอ้
<laughs> พี่น้อง
ลืมลืม
มีแกงแกงอัน
แกงหวาย
แกงอ่อมแกงหวายจ้ะ
อ้อมไหวอ้อมไหว
อ้อมหวาย
เขาเอิญเขาเอิญแจงหรอก
อัน นี่หยังก้อยบักดินฟ้าพี่น้อง
ป่นกุ้ง
ก้อยดินฟ้า มีป่นกุ้งมีส้มผักจ้ะอันเด้อมากินนำกันจ้ะ
หลายแนว
หลายอย่างหลายแนว น้องไอเตรียมตัวอันเรียนหนังสือจ้ะ ต้องอันตรงเวลาจังซั่นบ่ได้ ก็เลยบ่ได้มากินนำ
ประเทศนะเด้
ไว้นำจักหน่อย
เทศนะ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้ะ นี่บัดอินทผลัม
ตอนเฮานี่บัด
ฮะ ซ่อนอ๋อ
ย่างไปทางพุ่นนะไปบ่ได้
เดี๋ยว มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยบอกมันขึ้นอืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม
เอาอีก่อน จิ้มมัน
ชิมบำบัด
ปูปลาลูกคอกกับบักพริกดิบ
ออกไหว
อืม
อืม
แซ่บ
บำบัด
เสียบ
บำบัด
พี่
ทำไม
เออ
น้องก็สิสงสัยว่ามือแม่น้องไผเป็นหยัง เกี่ยวบาดเด้อจ้ะ เกี่ยวบาดเล็บเกือบออก
หอมพี่น้อง พี่น้องเคยกินก้อยบักดินฟ้าบ่ ก้อยบักดินฟ้ากับป่นกุ้งจ้ะ
อืม
หมวกต้องปลาได้ทั้งกัน
อืม
น้องก่อน
อืม
เอาถ้วยมาแบ่งกันนะก้อยบักดินฟ้า ก้อยบักดินฟ้าก็แซ่บ
ท่านแค่ขาดเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่กินสมผักก็ได้ก้อย
หลายแนวมันก็
อืม
จะติดกินยังแน่น
อืม
แต่แนวแซ่บๆ
อืม
สมผักกับบักพริกดิบพี่น้อง ผักแก้
เรียกกินเอา
อืม
กินปลาจะจะ
ได้แซ่บไหม
แซ่บแต่ว่ากินลงไปแล้วเผ็ดหอนทุ่งคอ
มันเผ็ดก็กินปลา
ตำกุ้งใส่บักขาม
มักก้อยกับลิ้นฟ้า ต้องคน
แซ่บบ่กินผัก
แล้ว
บ่ได้กันนะครับ แมวกินได้แต่แนวอ่อนๆ
กินเอา
ผักเลย บ่ได้แต่นั่น เอาใหม่
กินไหนเนี่ยมันจะกินยังไง
ก็สิเฮ็ดหน่อยๆอยู่นั่ง
มันมีหลายอย่างนะเลยเห็นหลายอย่างอ่ะ ก็ไม่ได้ซื้อจักอย่างเลยเนาะแม่ลงไป นี่ ไม่เอาหามาพี่น้อง จะหามากับปลูก
เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ผักกับอยุสวน
มื้อนี้กินแนวไม่ได้ซื้อเด้อมื้อนี้ มื้อวานนี้กินแนวซื้อ
กินอาหารบ้านห้อง มากนี่ก็อยู่สวนห้อง
มื้อนี้มีแต่อาหารบ้านเฮา
มาอันนี้ก็กรอบ
มาแต่ฝนมาก มาอยู่กินอยู่น้ำบ้านเฮาจ้ะ มาซื้อก็ได้กินเนาะ กุ้งนี่ปลาผักกับปลูกไปกิน
ผมพักแม่น้องไผ่บ่ได้ตัก
มันหยำได้หรอ
ปลามันยังแซ่บ เนาะ มันก็เข้ากันได้
มักนี่ป้า มัก
ทำยังไง
มัก แซ่บตัวอย่างพี่น้องทั้ง ปนกุ้งทั้งออมไหวทั้ง อูหวกจ้ะ
ถ้ากินบ่แม่น
ทั้งก้อยลิ้นปลามาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง